ฮ่องกงเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ยึดทรัพย์นะไอ้พวกนะจีนเทาจีนดำต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับนะกับพวกสแกมมงสแกมเมอร์นะนะที่ฝั่งเขมร นี่ก็หลังจากอเมริกาอังกฤษยึดไปแล้วฮ่องกงยึดด้วย พี่ไทยเราเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดเสียหายหนักสุดกับยึดได้สักบาทสักสลึงไหมนะ ไม่เห็นมีเลยเนาะ แถมบางคนมันยังได้สัญชาติไทยอีกนะอืม เอาสิเอาอะไรกันจริงจังก็ไม่รู้ครับ นักข่าวต่างประเทศรายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงประเทศจีนนะ นะวันนี้นี่แหละ เขาบอกว่าสำนักงานตำรวจฮ่องกงออกแถลงการเรื่องการอายัดทรัพย์สินซึ่งก็รวมถึงเงินสดหุ้นและกองทุนที่ถือครองโดยบุคคลหรือบริษัทโดยมีความเชื่อมโยงกับบริษัท Prince Holding Group และก็ในเฉินจื้อผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท เบื้องต้นมีการประมูลทรัพย์สิน ประเมินนะประเมินมูลค่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดเอาไว้นะครับนะก็ประมาณเอาเป็นเงินไทยดีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ยึดเป็นหมื่นล้านเลยท่านผู้ฟังและพนักงานสอบสวนเชื่อมั่นว่าทรัพย์สินทั้งหมดได้มาจากการก่ออาชญากรรมหลายรูปแบบโดยเฉพาะการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมข้ามพรมแดนระหว่างประเทศและการฟอกเงิน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของตำรวจฮ่องกงเกิดขึ้น หลังกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยเอกสารคำฟ้องต่อศาลของรัฐบาลกลางเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา กล่าวหาบริษัทปริ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปของนายเฉินจื้อเนี่ย เป็นฉากบังหน้าให้กับหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียเออ คุณอนุทินเราไม่คิดจะยึดอะไรของมันมั่งแล้วนะ นะมันต้องมีอะไรอยู่ในเมืองไทยมั่งแหละนะ ใกล้ที่สุดสะดวกที่สุด ไม่มีอะไรให้เรายึดไว้มั่งเลยเหรอ นะ สิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่มีให้ยึดเลยไงก็ไม่รู้นะ เออน่าจะไม่มี นะมีแต่มันจะยึดนะของบางคนของไทยเรานะครับ <laughs> ใช่ไหมเออก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับฮุนเซนมันจะแฉใช่ไหมล่ะใช่ไหมใครมีเงินฝากใครมีธุรกิจอะไรอยู่บ้านมันนะอืมมันจะแฉมันจะยึดก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหม อ่าอย่างนี้นี่แล้วนะครับนะถึงได้ขยับทำอะไรไม่ได้ นะไม่กล้านะเรียกว่าไม่กล้าก็ได้นะครับอ่าเราจะหวังอะไรได้ไหมนะ นะเดี๋ยวนี้พูดคำนี้บ่อยเลยเนี่ย <laughs> จะหวังอะไรได้ไหมเนี่ย อ่ะก็ไม่แน่นะครับนะเขาก็อาจจะกำลังทำอะไรอยู่ที่ชาวบ้านชาวช่องอย่างเราไม่รู้อะไรก็ได้เนาะเออ แล้วก็หวังหวังไว้หน่อยก็ได้อะไรแบบเนี้ย